ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันรอยสำหรับเฟอร์นิเจอร์ และฟิล์มป้องกันรอยจากการใช้งาน Midas Window Film
Design Your Life วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาที่ VVON Showroom นะคะ วันนี้เราจะมาดูแฟชั่นโชว์กันค่ะทุกคน ปีที่แล้วจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วเป็นแบบ Autumn Winter สนุกและสวยมาก ๆ เป็นบรรยากาศด้านในค่ะ และปีนี้นะคะ Collection Resort นะคะ เขาจัดด้านนอกค่ะทุกคน บรรยากาศภายในงานคึกคักมาก ๆ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันนะคะว่าจือจะชอบตัวไหนและจะได้สอยอะไรกลับบ้านไปค่ะ ปีที่แล้วคือชอบที่มันเป็นขนๆนะทุกคน แต่ว่าปีนี้เรานึกไม่ออกเลยว่าพี่วอนจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราค่ะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพมาให้ทุกคนดูกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามีแขกสำคัญของเรานะคะ My fiance วันนี้จะมานั่ง front row ไปด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเลยป้าที่เราดูแฟชั่นโชว์ด้วยกัน
เข้าด้วยกันครั้งแรก
พี่เต้ยตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นหรอกร้อนมาก
เรื่องอะไรหรอ
พี่เต้ยทำงานเอเจนซี่เจอดาราอยู่แหละ ดาราเยอะมาก พี่สู่ขวัญนะที่รักเขาอยากถ่ายรูปกับพี่สู่ขวัญนะไม่กล้า
แฟนผมชอบพี่มากเลยครับ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
มาถ่ายให้มา
ขอบคุณนะคะ Thank you. สวัสดีค่ะคุณนาย สวัสดีค่ะคุณนาย พี่มาพี่เตยค่ะ พี่เตยพี่มา ตรงนี้เป็น ยุทธศาสตร์ที่ดี เพราะว่ามีแอร์ เก็บความเย็นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยวเรากำลังรอเวลาเนาะไม่เห็นมีแขกนั่งเลยอ่ะ
ใครจะไปนั่งตามมันร้อน
เออจริงมันร้อนมาก เราจะเริ่มแล้วนะคะ หลังจากที่รอมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เอ้ยจริงๆ มุมตรงนี้ดีมากนะทุกคนก็คือเห็นวิวบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น KOL ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็น press เหมือนเจอทุกคนในวงการมากเลยตรงเนี้ย Enjoy the show ค่ะทุกคน
Hey, I tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Gotta shake it off. We all face the bad intentions. Up to you, oh you. Don't be giving them attention. Up to you, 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 you. Why don't you walk now?
หลังจากที่ดูโชว์จบแล้วเป็นไงบ้างครับ
เคย Amazing นะเซอร์ไพรส์มากว่าวันนี้แบบตัวแม่มาเดินเยอะมากตัวเองตื่นเต้นมากเพิ่งเคยเห็นพี่พอลล่าสวยมากเลยแก
น่ารักเนาะ
น่ารักมากคือชุดอะแอบมองอยู่ชุดหนึ่งอยากได้เป็นชุดงานแต่ง
ชุดสีขาวใช่ไหม
ชุดสีขาวสวยเนาะเว้าหลังใช่
ที่เป็นแบบ ข้างหลังใช่ว่าเออเห็นอยู่เหมือนกัน
สวยมากแล้วก็มีแบบฟูฟูที่เป็นสีขาวแต่อันนั้นอาจจะดูชิลไปนิดนึงแต่ว่าก็สวย
เขาชอบกางเกงยีนเขาชอบเดนิมมากเขาว่ากางเกงทรงกางเกงเดนิมอะคือสวยทุกทุกสีเลยอะ
อืม อืมเออเออ
มันจะมีสีขาวสีเดนิมแล้วก็เป็นแบบสีออกแบบ
อ๋อ
brown อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเบาๆเออ
สวยหมดเลยแล้วแบบทุกลุคก็แบบน่าสนใจอะเนาะ
อ่า ท็อปมาเนี่ย
ครับผม
คุณท็อปนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้ สนุกไหมเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ สนุกมากเลยครับ
<laughs>
ก็ glam glam สไตล์วอนครับ
เออ glam glam เออใช่ใช่ใช่
สไตล์พี่วอนเรียบหรูดูแพง
เรียบหรูเออเรียบหรูดูแพง timeless
อย่า
เออ
รู้สึกว่าแต่งตัวมาถูกแล้วเพราะว่า
เออเต็มตัวมาเถอะใช่ไหมมันต้องประมาณนี้แหละมันต้องประมาณนี้แหละ
<laughs> ใช่ ประมาณนี้ไม่งั้นร้อนจ้ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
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 โอเค ก็พามาให้ดูบรรยากาศเนาะก็เป็น ทุกสิ่งก็เป็น front row แล้วเนาะเออ
เออจริงๆจริงๆเราว่าเราได้มาดูโชว์พี่วอนอะทุกปีเหมือนกับ2 ปีแล้วเนาะเออซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ
เออใช่2 ปีละ
experience ใหม่ๆ
เออ ใช่ใช่
จากปีที่แล้วเราก็แบบได้ดูอีกคอลเลคชันหนึ่ง
เอ้ยคนละ feel เลยคนละ
คนละ feel เนาะ
feel คนละ feel feel นี้ดูรู้สึกแบบยูนิเซ็กซ์มากขึ้น ดูเป็นแบบผู้หญิงก็ใส่ชุดแบบผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง
ดูแบบ oversize หน่อย
แล้วก็การ styling look ก็คือดูแบบดูเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็จะได้เห็น
ๆเออ
silhouette ใหม่ๆอย่างเช่นแบบว่าเป็นเสื้อ stripe แขนยาวที่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตใส่กับเป็นแบบเป็นกั๊กที่เป็นสีเทาเป็นแบบ
เออน่ารัก
เป็น gray แบบเป็นสี
ลุคนั้นน่ารัก
gray แบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการแบบ
เออลุคน่ารัก
match สีระหว่างลาย stripe สีกรมขาวกับ
เออเออ
สีเทาเข้มอะไรอย่างเงี้ยมันลงตัวมากเลยอ่ะ
เออ เออ ชุดนั้นน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก น่ารัก ขอบคุณพี่วอนที่เชิญพวกเรามานะคะ สนุกมาก ปีหน้าเชิญไปมาอีกนะ <laughs> โอเคไว้เดี๋ยวครั้งหน้า Design Your Life จะพาไปสนุกที่ไหนกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันความร้อนจากแสงแดดได้ถึง 95%ช่วยลดการทำงานของแอร์ และที่สำคัญไม่รบกวนสัญญาณ Wi-Fi พร้อมให้คำปรึกษาและบริการวัดพื้นที่ฟรี นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film